สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะอ่าช่วงนี้กะบ่ายแล้วเนาะจะบ่ายสามแล้วล่ะป๊าป๊ากะเลิกงานกลับบ้านแล้วนะคะแล้วก็อยู่บนบ้านกับน้องอเล็กเนาะซึ่งมื้อเช้าป๊าป๊าก็เข้าออฟฟิศนะคะแล้วก็มื้อนี้แม่จ๋าก็อยู่บ้านกับน้องอเล็กเข้าสวนแหน่อยู่ในบ้านแหน่เฮ็ดนู่นนี่นั่นงอกๆแงกๆไปนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็แบบอากาศหนาวนะคะ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่ามีแดดอยู่แต่ว่าก็อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็มีเรื่องที่จะมาแบ่งปันมาเล่าสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะก็มาอัปเดตเรื่องของอ่าที่ว่าจะให้ญาติมานะคะ แล้วที่นี่อ่าที่แม่จ๋าเคยเกริ่นให้ฟังในวิดีโอก่อนๆนะคะว่าอ่าเขาจะเรียนจบคอร์สในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ แล้วก็จะทำการสอบวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ แล้วที่นี่นะคะแม่จ๋าก็สรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังเนาะอ่าคลิปแรกเลยที่แม่จ๋าเล่าว่าเขาไปอยู่ที่นู่นนะคะห้าสิบวันนะคะ รวมทั้งหมดแม่จ๋าจ่ายทุกสิ่งอย่างไปนะเท่าไหร่นะคะ แม่จ๋ากะคำนวณให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ก็เกือบตกอยู่ที่อ่าแปดหมื่นนะคะ แต่ว่าถ้าจะนับมาถึงวันนี้ก็คืออยู่ที่หลักแปดแล้วนะคะ อยู่ที่หลักแปดหมื่นแล้วเนาะแล้วที่นี่นะคะ หลังจากอ่ารวบรวมค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะ ที่จริงแล้วอ่าแนมเบิ่งค่าใช้จ่ายเฮาก็โอนเทื่อละห้าร้อยทีละพัน สองพันนะคะ มันก็เบิ่งคือจั่งบ่หลายนะคะ แต่ว่าพอเฮามารวบรวมบิลนะคะ เบิ่งค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ทุกครั้งของการโอนนะคะ แล้วก็โอนเงินนะคะ แทบทุกวันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเราเอามารวมกัน เอาบิลมามารวมกัน เอาสลิปมารวมกันทุกสิ่งอย่างแล้วก็คือ มันก็ตกไปเยอะมากจนน่าตกใจนะ เออ แม่จ๋าก็บ่คิดว่ามันจะหมดหลายปานนี้นะคะนั่นล่ะ แต่ว่าก็ไหนๆก็ในเมื่อเขาคิดว่าเขาอยากจะเรียนตั้งใจเรียนอยากจะมานะคะ แม่จ๋าก็เลยให้โอกาสนะคะ แล้วป๊าป๊าก็ให้โอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเค งั้นก็พยายามทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อให้จะจบคอร์สในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ ป๊าป๊าเปิดประตูมาเอากาแฟบ่เพิ่นว่า เออ อ่า ที่นี่นะคะแม่จ๋าก็เลย ที่นี่แม่จ๋าก็เลยบอกให้เขาตั้งใจเนาะ ตั้งใจเอานะคะ ให้จบคอร์สนะคะ แล้วก็ได้ทดลองสอบเบิ่งนะคะ อ่า แต่ว่าแม่จ๋าก็คือแบบในระหว่างนี้แม่จ๋าก็ได้ทักทายถามครูอยู่เรื่อยๆนะคะว่า อ่า เขาเรียนได้บ่ เขาเป็นตาเฮ็ดได้บ่ นู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งในเวลาเรียนนะคะ บางเทื่อเขาก็ส่ง อ่า การบ้าน ส่ง อ่า ในชั่วโมงเรียนอิหยังมาให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนอิหยังต่างๆเนาะ ก็บอกว่า เออ เขาจะพยายาม เขาจะตั้งใจเอานะคะ แล้วก็เวลาเขามีการบ้าน หรือว่าในชั่วโมงเรียนที่ อ่า มีครูสอนอิหยัง เขาก็จะแบบอัดวิดีโอมาให้เบิ่ง บางเทื่อก็ส่งรูปส่งหยังมาให้เบิ่ง บางเทื่อก็ส่งการบ้านมาให้เบิ่งอิหยังประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ คลิปล่าสุดที่แม่จ๋าอัปเดตให้ฟังก็คือว่า อ่า แม่จ๋าถามครู แล้วครูก็ตอบมาว่า อ่า ครูบอกว่าเขาไม่น่าจะสอบได้นะคะ เพราะว่า ตอนที่ครูทดลองให้สอบนะคะ ในระหว่างเรียนก็คือเขาทำคะแนนได้ ห้าสิบเก้า คะแนนนะคะ ซึ่งพลาดไปหนึ่งคะแนนก็หมายถึงว่าถ้าอ่าครบ หกสิบ นะคะ ได้คะแนน หกสิบ ก็คืออ่าผลการสอบก็คือจะผ่านอย่างประมาณนั้น ทีนี้พอ test แล้วน้องเขาได้ ห้าสิบเก้า ครูก็เลยบอกว่าอ่าครูประเมินดูแล้วว่าน้องไม่น่าจะสอบได้ในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ แล้วที่นี่ที่ครูแนะนำมาก็คือว่าอ่าคำศัพท์ของเขาน่ะเขาเขาจำคำศัพท์ไม่ค่อยได้ แล้วก็ในเรื่องของการอ่านเขาก็ยังอ่านไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ครูบอกว่าน้องเขาก็มีความตั้งใจมีความพยายามอยู่ แต่ว่าก็ต้องขยันให้มากกว่านี้ อันนี้คือสิ่งที่ครูแนะนำมานะคะ ที่นี่แม่จ๋าก็เลยอ่าถามครูกลับไปว่าถ้าเกิดว่าอ่าครูประเมินแล้วว่าน้องเขาบ่สามารถที่จะสอบผ่านนะคะบ่บ่น่าจะสอบผ่านได้เนี่ยคือแบบอ่าน้องเขาจะสามารถลงสอบได้บ่ในวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะเออถ้าสอบได้คือแม่จ๋าก็จะโอนค่าสอบไปให้ก็คือค่าสอบก็ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ ในการสอบครั้งนี้เออที่นี่ครูก็แบบว่า มาแล้วกาแฟจากป๊าป๊าดื่มสักหน่อยอ่ะอืมแต่ที่นี่นะคะครูก็บอกว่ายังเหลือเวลาอีกอยู่แล้วก็อยากให้น้องเขาขยันมากขึ้นกว่านี้พยายามให้มากขึ้นกว่านี้แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะครูจังสิรู้คำตอบว่าน้องเขาจะสามารถลงสอบได้ไหมเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะทีนี้แม่จ๋าก็เลยบอกว่าเออจั่งใดแม่ก็ฝากแหน่เพราะที่นี่นะคะ หลังจากเวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่านี่แหละนะคะแม่จ๋าก็เลยอ่าส่งข้อความไปถามครูอีกว่าเป็นจั่งไหนแหน่น้องเขาเป็นตาสอบได้บ่วันที่ยี่สิบห้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสอบได้ก็คือแบบว่าแม่จ๋าก็อยากโอนค่าสอบไปเลยนะคะ ห้าพันสองเนี่ยก็คือแบบแม่จ๋าย้านพลาดเนาะย้านแบบคนอ่าสมัครสอบหนักคือหลายแล้วก็ย้านเต็มนะคะ แม่จ๋าก็เลยแจ้งครูไปว่าจั่งไหนก็ขอให้ครูแจ้งแหน่นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าน้องสอบได้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็คือแม่อยากให้น้องสอบเลยแล้วก็แม่ขอจองคิวไว้ให้น้องนะคะ จองที่นั่งสอบไว้ให้น้องเลยแม่จ๋าก็จะเป็นคนโอนเงินจ่ายเงินไปให้ครูเองโดยตรงอย่างประมาณนั้นเนาะเพราะว่าก็คือแบบค่าห้องค่าน้ำค่าไฟหยังคืออ่าแม่จ๋าน่ะเป็นคนโอนให้ครูโดยตรงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการสอบก็คือแบบแม่จ๋าก็ต้องโอนเงินให้ครูโดยตรงอย่างประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าก็บอกครูไว้แล้วนะคะจั่งใดก็ให้ครูแจ้งแหน่ประมาณนี้นะคะ ที่นี่นะคะ เวลาผ่านไปก็ใกล้จ่อเวลาที่จะสอบแล้วนะคะใกล้อ่าเวลาที่จะจบคอร์สเรียนแล้วนะคะ ที่นี่อ่าญาติของแม่จ๋าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเริ่มอ่ามีคนมาสมัครสอบแล้วประมาณนี้นะคะ เขาก็ถามว่าอ่าทางเราเนี่ยได้โอนเงินให้ครูไปค่าสอบค่าหยังโน่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้แล้วก็เขาก็ส่งมาให้เบิ่งว่าเนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มในในคลาสเรียนที่สิบกว่าคนน่ะคือเขาโอนตังค่าสอบไปให้ครูกันหมดทุกคนแล้วนะคะ ประมาณนั้นเนาะที่นี่แม่จ๋าก็เลยถามเขาว่าเอ้าอ่าในสิบกว่าคนเนี่ยคือตอนที่ test น่ะก็คือ อ่าทุกคนผ่านหมดไหม อ่าเขาก็บอกว่า บางคนก็ผ่านบางคนก็ไม่ผ่านเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วเพื่อนในห้องสอบทุกคนอยู่บ่เขาก็บอกว่าเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันทุกคนก็คือเขาก็ลงสอบกันทุกคนเออเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยอ่าทักมาอีกว่าอ่าเดี๋ยวครูจะโทรหาเพราะว่าเหมือนว่าน้องเขาพูดคุยกับครูแล้วก็ถามครูแล้วครูบอกว่าเดี๋ยวครูจะโทรหาทางนี้เองประมาณนั้นคุยกันเองว่าสิจั่งไหนประมาณนี้แล้วทีนี้ก็รอทั้งวันเขาทางพุ่นก็พยายามอ่าทักมาถามว่าครูโทรมายังคุยกันยังครูว่าจั่งไหนนู่นนี่นั่นคือทางนี้ก็บอกว่ายังครูยังบ่ทันติดต่อมาก็คือรอรออยู่ว่าครูสิว่าจั่งไหนนะคะนี่ก็รอจนค่ำจนหยังก็บ่เห็นอ่าครูโทรมานะคะอ่าทางนี้ก็เลยตัดสินใจส่งข้อความไปเพราะว่าก็คิดว่าค่ำแล้วแล้วก็ อ่าบางเทื่อก็บ่อยากโทรเพราะว่าคิดว่าครูอาจจะติดสอนติดธุระนู่นนี่นั่นทิ้งข้อความไว้ถ้าเกิดว่าเผื่อเพิ่นว่างเพิ่นก็จะโทรมาเองอันนี้คือทางนี้คิดแบบนี้นะคะทีนี้ก็เลยส่งข้อความไปบอกเพิ่นว่า อ่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยคือ อ่าน้องเขาจะสามารถสอบได้บ่จะสามารถลงสอบได้บ่ถ้าลงสอบได้ก็คือทางนี้จะเป็นคนโอนเงินค่าสอบน่ะให้ครูโดยตรงประมาณนั้นนะคะก็ให้ครูแจ้งมาแหน่ว่าจั่งไหนแล้วทีนี้ก็เลยแจ้งครูไปเพิ่มเติมอีกว่าถ้าเกิดว่า อ่าวันที่ยี่สิบห้านี้เขาสอบได้บ่ได้จั่งไหนคือแบบทางนี้ก็อยากให้เขาลองสอบเบิ่งนะคะจะได้รู้ว่า เขาเฮ็ดบ่ได้อิหยังนู่นนี่นั่นสนามสอบจริงเป็นแบบไหนหรืออิหยังก็คืออยากให้เขาลองเบิ่งไหนๆก็ได้เรียนมาแล้วก็คืออยากให้เขาสอบคือเรื่องได้บ่ได้คือเราก็บ่ได้ซีเรียสก็เลยบอกเพิ่นไปว่าจั่งซี้แต่ว่าจะให้อยู่ต่ออีกคือแบบเรียนไปอีกจนกว่าเขาจะเรียนแล้วก็ให้ครูมั่นใจว่าเขาจะสามารถสอบได้อันนั้นคือทางนี้ก็คือบ่สามารถที่จะ support ตรงนั้นได้อีกแล้วคือค่าใช้จ่ายมันเยอะมากคือทางเราก็จ่ายไม่ไหวอันนี้คือสิ่งที่แม่จ๋าทิ้งท้ายส่งข้อความไปบอกกับครูไว้อันนี้ก็คือเป็นมื้อคืนนะคะเออนั่นแหละเป็นมื้อคืนที่ทิ้งข้อความไว้ให้ครูนะคะที่นี่นะคะมื้อเช้าแม่จ๋าก็ได้รับข้อความตอบกลับจากครูนะคะแล้วครูก็ตอบกลับมาว่า อ่า ครูประเมินเบิ่งแล้วว่าอ่าน้องเขาไม่สามารถที่จะทำได้ไม่น่าจะสอบได้ เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากให้เรียนอีกสักหนึ่งเดือนแล้วก็ไปสอบในเดือนกันยาในครั้งต่อไปเออนี่ครูเพิ่นกะทิ้งอ่าข้อความมาไว้จั่งซี้นะคะเพิ่นก็บอกว่าน้องก็แบบมีความขยันมีความตั้งใจอยู่แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยอะไรนู่นนี่นั่นอย่างประมาณนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ครูบอกมาเออนั่นล่ะทีนี้แม่จ๋าก็เลยมามาคิดว่า อ่า คือแบบ แม่จ๋าก็สงสัยแหละว่าเพราะว่าแม่จ๋าก็พยายามถามหลายครั้งแล้วว่า อ่าถ้าครูประเมินนะคะคือคำตอบของครูก็คือแบบแม่จ๋าไม่ชัดเจนคือมันไม่เคลียร์แม่จ๋าก็เลยส่งส่งคำถามไปถามครูอีกว่า อ่า ถ้าครูประเมินแล้ว ว่าเด็กไม่สามารถที่จะ สอบผ่าน คือครูก็จะไม่ให้ลงสอบในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ใช่ไหม คือ ทางเราน่ะเข้าใจถูกใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม คือ ครูหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหม ครูประเมินแล้วว่าเด็กไม่น่าจะสอบได้ก็คือจะไม่ให้เด็กลงสอบใช่ไหม เออ นี่คือสิ่งที่แม่จ๋าส่งไปถามครูนะคะ และจนตอนนี้นะคะ แล้วก็จนป่านนี้นะคะ คิดว่าเมืองไทยก็คือแบบค่ำแล้ว แล้วก็ อ่า น่าจะกำลังจะดึกแล้วล่ะ ก็ยังไม่เห็นครูอ่านข้อความของแม่จ๋าเลยนะคะ แต่ว่าในระหว่างวันที่แม่จ๋ารอคำตอบจากครูนะคะ ครูจะว่ายังไงก็คือ อ่า แม่จ๋าก็เห็นใน ใน ในเพจของครูอ่ะ เพิ่นกะไปลงว่า อ่า เพิ่นปิดรับสมัคร ผู้ที่จะเข้าสอบ เพราะว่าเหมือนว่า อ่า จำนวนผู้สมัครเข้าสอบก็คือเต็มแล้ว คนสอบก็ประมาณน่าจะยี่สิบกว่าคน ที่นี่แม่จ๋าก็เลยแบบถามญาติว่า ในคอร์สเรียนมีกี่คน เขาก็บอกว่าเขามีสิบกว่าคน เออ ก็แสดงว่าหมายถึงว่าครูก็คือเปิดรับคนข้างนอกมาสอบด้วย ซึ่งที่นี่แม่จ๋าก็เลยคิดในใจว่า เอ๊ะ แล้วทำไมคือในสิ่งที่ทำไมครูไม่ให้โอกาส อ่า เด็กนักเรียนของตัวเอง ถ้าตัวเองประเมินแล้วล่ะว่า ว่าลูกศิษย์ไม่ผ่าน แต่คือ คุณก็น่าจะลองให้ลูกศิษย์เขาทดลองสอบดู ก่อนไหม เพราะว่าลูกศิษย์เขาก็ต้องการที่จะลองสอบ เขาก็บอกว่าอาจจะได้ไม่ได้คือ ห้าสิบห้าสิบ ก็ไม่เป็นไร คือเขาก็อยากทดลองสอบ แล้วก็อยากให้มันรู้ว่าข้อสอบเป็นยังไง สนามสอบเป็นยังไง อะไรนู่นนี่นั่น ถึงเสีย ห้าพันสองร้อย ในการสอบเขาก็จะยอมเสีย ซึ่งในตัวของแม่จ๋าเอง แม่จ๋าก็คิดว่า โอเค ในเมื่อเขาเรียนมาขนาดนี้แล้ว เออ แล้วก็จะสอบอยู่ไม่กี่วัน เพราะเขาต้องเรียนมาตั้งสองเดือน จะสอบอีกไม่กี่วันเนี่ย คือแม่จ๋าก็บอกครูไปแล้วว่า ถึงเขาจะสอบได้ไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้ซีเรียส แต่ขอให้เขาได้สอบได้ไหม เออ แล้วทำไมคำตอบคือครูบอกว่าประเมินแล้วเขาไม่น่าจะสอบได้ แล้วถ้าครูคิดว่าประเมินแล้วเขาไม่น่าจะสอบได้ คือเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ลงสอบใช่ไหม เออ นี่คือสิ่งที่แม่จ๋าคาใจเนาะ แล้วที่นี่ถ้าเป็นจั่งซั้นก็หมายถึงว่าครูกลัวจะเสียชื่อเสียงโรงเรียนหรือสถาบันสอนภาษาหรืออะไรยังไงที่อ่านักเรียนของตัวเองไม่สามารถจะทำได้หรือสอบได้ จะประมาณนั้นหรือเปล่า คือแม่จ๋าไม่รู้นะคะ อันนี้คือแม่จ๋าคิดไปเอง และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็คือ แล้วทำไมคุณเปิดรับ คนอื่นที่จะมาสอบทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เรียนกับคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้รู้ว่าเขาได้เรียนมาไหมหรือ เขาจะเป็นยังไง แล้วคุณไม่มีสิทธิ์รู้เลย คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประเมินบุคคลภายนอกเลยว่าเขาจะสามารถสอบผ่านไหมหรืออะไรไหม คือเขามาขอสมัครสอบคุณก็ให้เขาสอบ เออ แต่ทั้งๆที่นักเรียนของคุณที่คุณสอนมากับมือ นักเรียนของคุณเองเนี่ยเขาก็อาจจะสอบได้ไม่ได้ แต่คือเขามีความตั้งใจอ่ะ เออ แล้วทำไมคุณไม่ลองให้เขาทดลองสอบดูบ้าง อันนี้คือสิ่งที่แม่จ๋าคาใจมาก เออ พออ่าแม่จ๋าได้มาหูว่าเขาบอกว่าเพื่อนทุกคนที่สอบไม่ผ่านตอนที่ทดลองอ่ะเขาได้สอบกันทุกคนเลย แล้วทำไมเขาไม่ได้สอบ แล้วครูก็พูดตลอดว่าเขาไม่สามารถจะทำได้ เขาทำไม่ได้หรอก คือเขาก็เสียกำลังใจที่นี่นะคะ ในระหว่างเรียนเนาะ พอมาเห็นครูประกาศปิดรับสมัครสอบนะคะ เพราะว่าจำนวนผู้สอบเต็มนะคะ ในขณะที่นักเรียนของตัวเองนั่งเรียนอยู่รู้สึกน้อยใจเสียใจมากที่ เออคำตอบก็ไม่ได้ว่าจะมีสิทธิ์สอบไหมลงสอบได้ไหมหรืออะไรครูก็ให้มาว่าคือครูประเมินแล้วว่าเขาไม่น่าจะทำได้ ไม่น่าจะสอบได้จังไหนแม่จ๋าก็งงมากแล้วคุณไปเปิดรับคนอื่นมาคุณไม่ได้ไปดูเขาเลย คุณไม่รู้ว่าเขาจะสอบได้ไหมหรือไม่ได้ คืออันนี้แม่จ๋าเข้าใจว่าครูหวังดี หวังดีกับเด็ก แต่แม่จ๋าก็ให้เหตุผลแล้วว่า คือเอาจริงแม่จ่ายแม่จ่ายหนักมากนะคะแม่จ๋าจ่ายไปหนักมากแล้วก็ คือต่อให้เขาอยู่อีกเดือนหนึ่งถ้าเขายังไม่ดีขึ้น หรือเขาไม่สามารถจะทำได้ถ้าครูประเมินอีกว่าเขาไม่ดีขึ้น เขาไม่สามารถจะสอบเดือนหน้าได้ แล้วเขาต้องอยู่ต่อไปเรื่อยๆหรอหรืออะไร คือแม่จ๋าไม่เข้าใจแม่จ๋าก็บอกแล้วว่า แค่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าห้องเขาจ่ายไปเกือบเจ็ดพันนะคะ เดือนที่แล้วนะคะ เออ แล้วค่าอยู่ค่ากินเขาอีกล่ะ คือแม่จ๋าไม่ไหวนะคะแม่จ๋าไม่ไหว เพราะว่าให้เรียนต่อไปอีกเดือนหนึ่งคือ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีสิทธิ์สอบไหม แล้วเขาจะสอบได้ไหม คือเราไม่รู้ ครูก็ไม่รู้ ครูก็ไม่ตอบ เออ คือแม่จ๋าอยากแคปหน้าจอที่แม่จ๋าคุยกับครูมาให้ดูมากเลย แล้วอยากให้ทุกคนช่วยดูหน่อยว่า เออ แม่จ๋าพูดอะไรผิดหรือเข้าใจอะไรผิดหรือ หรือครู ครูบอกแล้ว คือ คือ คือจังไหน คือแม่จ๋างงมากเลยกับ กับสิ่งที่ คือแม่จ๋างงมากกับสิ่งที่แม่จ๋าเจอในวันนี้นะคะแม่จ๋างงมากแล้วก็ แม่จ๋าก็แบบบางเทื่อก็น้อยใจเนาะก็ก็น้อยใจแทนเด็กเด้เออที่นี่ในความคิดเห็นของอ่าคนเรียนเองนะคะเขาก็บอกว่าเขาน้อยใจเนาะ ที่อ่าบอกแต่ว่าเขาทำไม่ได้ แล้วพอจะลงสอบก็คือไม่ให้เขาลงสอบ เขาก็น้อยใจ เขาบอกว่ายังไม่ให้เขาลองทำเลย อีกสักครั้งจะรู้ได้ไงว่าเขาทำได้หรือไม่ได้ เพราะครั้งที่ทดลองครั้งก่อนอยู่ในห้องเรียนก็คือ ก็คือครั้งที่ทดลองสอบก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ผ่านอยู่คะแนนเดียว แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาคิดว่าเขาน่าจะทำได้ แล้วทำไมครูถึงมาตัดสินใจว่าเขาไม่น่าจะทำได้หรอก แล้วก็ไม่ให้เขาลงสอบ เออ แต่ว่าทีเนี้ยครูก็ไปรับคนอื่นที่ไม่ใช่เด็กนักเรียนอ่ะ เอามาอยู่ในคลาสสอบ เออ ให้เต็มคลาสสอบจำนวนคนเต็มที่นั่งสอบเต็มอะไรประมาณนี้ คือน้องเขาพูดไปเขาก็น้อยใจไปเขาก็ร้องไห้เขาบอกเขาไม่มีกำลังใจที่จะเรียน ถ้า อ่าทำไมต้องอยู่ให้จบคอร์สเขาบอกวันนี้เนาะว่า อ่าทำไมต้องอยู่ให้จบคอร์ส ถ้าอยู่ไปแล้วก็มันก็ต้องเสียค่าเงินค่าน้ำค่าไฟไปอีก เออ แล้วก็ถ้าไม่ได้สอบวันที่ยี่สิบห้าก็คือให้เขากลับบ้านเลยวันนี้ดีกว่าไหม เออ อย่างน้อยๆมันก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายหรืออะไร เราก็เลยบอกว่า อ่า ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ ก็มันเหลืออยู่อีกสิบสี่วันก็คือตั้งใจเรียน แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้ที่ครูสอนอ่ะ พยายามเก็บเกี่ยวเอามาให้หมด พยายามถาม พยายามเรียนรู้ให้ให้ได้ อะไรที่ไม่เข้าใจหรืออะไรก็พยายามถามครูนะคะ เขามีโอกาสอีกสิบสี่มื้อนะคะ ทำให้เต็มที่จนวินาทีสุดท้าย ถ้าเราไม่ได้สอบก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เออ แม่จ๋าก็บอกเขาแบบนี้ แล้วเวลาสิบสี่วันมันเป็นอะไรที่มีค่ามาก เพราะฉะนั้นเราตั้งใจเรียนทุกวินาทีทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสอน พยายามตั้งใจเรียน พยายามเก็บเกี่ยวเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสอนในสิบสี่วันเนี่ย คือมันจะได้ความรู้อะไรที่เยอะมากนะคะ แม่จ๋าก็คิดว่าจังซี่ นั่นแหละก็คือในความคิดของแม่จ๋าคือว่าถึงครูจะตอบกลับมาวันนี้ว่าใช่เด็กไม่สามารถที่จะเรียนแล้วทำการสอบได้ เพราะว่าครูทดสอบแล้วเขาไม่น่าจะสอบผ่าน คือครูก็จะไม่ให้เขาลงสอบวันที่ยี่สิบห้านี้นะ เออ ให้ครูพูดมาชัดๆแบบนี้ แม่จ๋าก็จะโอเคมาก ดีกว่าที่จะให้เด็กนั่งคิดไปเอง แล้วทางแม่จ๋าทางนี้ก็คิดไปเอง แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไร แล้วครูก็ไม่พูดตรงๆ เหมือนอ้อมๆ เหมือนแบบ คือแม่จ๋าก็ไม่เข้าใจว่าครูต้องการสื่ออะไรนะคะ ถ้าแม่จ๋าบ่เข้าใจอีหยัง แม่จ๋าเข้าใจยังผิด แม่จ๋าก็ต้องขอโทษ แต่ว่าสิ่งที่แม่จ๋ามาพูดวันนี้ก็คือแม่จ๋าขอระบาย ขออยากระบาย อยากพูด อยากอะไรหน่อย เพราะว่า ถ้าเป็นทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง คือเราก็บอกว่าเราไม่อะไรกับผลสอบ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อยากให้เขาลอง แล้วเด็กเขาก็อยากลอง แต่ครูประเมินแล้วว่าเขาไม่น่าจะผ่าน อยากให้เขาเรียนอีก แล้วค่อยไปสอบเดือนหน้าครั้งหน้าอะไรก็ว่ากันไป แต่ก็คือ คือแบบ คุณไม่ให้กำลังใจลูกศิษย์ตัวเองเลยเหรอ คุณบ่ให้โอกาสเขาเลยบ่ วันที่คุณทดสอบมา มันก็มีเวลาอีก สองสามอาทิตย์ สี่อาทิตย์ แค่อีกคะแนนเดียวน่ะ บางทีเขาอาจจะมีอะไรพัฒนาก็ได้ ถ้าคุณเป็นครูคุณจะให้โอกาสลูกศิษย์ของคุณไหม ได้ทดลองไหม ให้เขาได้รู้บรรยากาศในวันสอบจริง ดีกว่าไหม ดีกว่าจะมาบอกว่าครูประเมินแล้ว เขาไม่น่าจะสอบผ่าน อยากให้เขาอยู่ต่ออีกเดือนนึง แล้วก็ไปสอบครั้งหน้า แล้วคุณก็เปิดรับใครก็ไม่รู้ ที่คุณไม่ได้สอน คุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้ เข้ามาสมัครสอบคุณก็ให้เขาสอบอะ แล้วถ้าคุณเป็นลูกศิษย์ของครูอะ คุณจะรู้สึกยังไง อันนี้แม่จ๋าไม่ได้เป็นลูกศิษย์ครูเอง แต่แม่จ๋าก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ เออ มันไม่ใช่ คือตอนนี้นะคะ เวลาที่เมืองไทยมันก็น่าจะดึกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านเถอะค่ะ อ่านข้อความเถอะคุณครู แล้วก็ตอบเถอะ บอกแม่มา แม่ เออ ครูประเมินแล้ว เอ่อ ไม่ให้น้องสอบหรอก คือ คุณแม่จะให้น้องเรียนต่อก็ได้ หรือจะกลับบ้านไปแล้วค่อยมาลงสอบใหม่ก็ได้ หรืออะไร คือพูดอะไรสักอย่าง อย่าเงียบ และก็ไม่อ่านข้อความนะคะ เพราะว่าคนรอหรือว่าลูกศิษย์ของคุณเอง เขาก็ เขาไม่มีกำลังใจจะเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเพื่อนที่เขาทดสอบมาด้วยกันน่ะ เขาไม่ผ่าน แต่เขาก็ได้สอบอ่ะ เออ แล้วทีนี้มีญาติของแม่จ๋าอยู่คนเดียวที่ไม่ผ่าน แม่จ๋าก็เลยมีความรู้สึกว่า หรือว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนที่ไม่ดี เขาไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ไม่เชื่อฟังครู เกเรไหม อะไรไหม ต่อต้านครู หรือไม่เชื่อครู หรืออะไรสักอย่าง คือพูด พูด เออ แม่จ๋าอยากให้ครูพูด คือครูไม่พูด ครูไม่บอก แม่จ๋าอยู่ที่นี่ แม่จ๋าไม่รู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนักเรียนกับคุณครูที่นู่น แม่จ๋าบ่ฮู้นะคะ แม่จ๋าก็พยายาม เออ ฝากคุณครูมีอะไรก็ช่วยบอกช่วยแนะนำ หรือครูมีอะไรไม่สบายใจอะไรยังไง เขาทำตัวไม่ถูกไม่ดีอะไรยังไง คือครูก็สื่อสารกับแม่ได้ทางนี้ได้ เออ สื่อสารกับแม่จ๋าทางนี้ได้นะคะ แม่จ๋าคิดว่า และนี่มันก็ดึกแล้วนะคะ แม่จ๋าคิดว่า ความเงียบมันก็เป็นคำตอบให้แม่จ๋าอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบ่ฮู้นะคะ การพูดมันจะดีที่สุดกว่าการที่จะให้เราคิดไปเองนะคะ คุณครูเนาะ เออ นั่นแหละ บ่ฮู้อะ แม่จ๋าบ่ฮู้ว่าสิวางไหนแล้วนะคะ กะ อ่า ก็รอดูนะคะว่า คุณครูจะตอบกลับมาว่ายังไงนะคะ แล้วก็ จะให้เราทำยังไงได้บ้าง กะรอเบิ่งนะคะว่าครูจะอ่านข้อความของแม่จ๋าเมื่อไหร่ แล้วก็ครูจะตอบกลับมาว่ายังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่จ๋าคิดว่าดึกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีอะไรยังไง เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ กะถ้าคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าพูดอะไรไปที่ไม่ดี ไม่ถูกไม่ควร แม่จ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แล้วที่แม่จ๋าเอาเรื่องนี้มาพูดนะคะ แม่จ๋าก็ไม่ได้มาพูดว่าใคร แล้วก็ไม่ตั้งใจที่จะอ่ามาว่าคุณครูที่เรียนหรืออะไรนะคะ แล้วความประสงค์ของแม่จ๋าก็คือวันนี้นะคะ ที่อ่าเอาเรื่องนี้มาเล่าก็คือว่า คือแม่จ๋าไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าถ้าเกิดเป็นคุณอ่ะ คุณเป็นคุณครูอ่ะ คุณจะให้โอกาสลูกศิษย์คุณไหม หรือคุณจะให้โอกาสคนอื่นมาสอบแทนลูกศิษย์ของคุณ คุณจะ คือไม่รู้อ่ะ แล้วมุมมองนะคะ มุมมองของนักเรียนนะคะ คิดดูว่าตัวเองน่ะ ตัวเราที่ในระหว่างที่เด็กนักเรียนกำลังนั่งเรียนอยู่นะคะ แต่ก็ไปเห็นครูนะคะปิดประกาศสมัครสอบ ทั้งที่ตัวเองที่เป็นนักเรียนนั่งเรียนอยู่อะบ่ฮู้ว่าตัวเองจะมีสิทธิ์สอบบ่แต่ในใจก็รู้แล้วล่ะว่าคงไม่มีสิทธิ์สอบเพราะครูประกาศปิดไปแล้ว จิตใจเด็กที่นั่งเรียนอยู่อะ พี่น้องคิดเบิ่งเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ แม่จ๋าได้ฟังนะคะ แม่จ๋านึกภาพตามแม่จ๋าก็อดที่จะร้องไห้ไม่ได้นะคะ คิดถึงอารมณ์เขาในระหว่างที่เขารับรู้แล้วก็ในขณะที่เขากำลังเรียนนะคะ แม่จ๋าก็อดที่จะร้องไห้กับเขาไปไม่ได้นะคะ เออนั่นแหละ